สวัสดีครับทุกคน Q Like ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ พาทุกท่านมาพบกับการพัฒนาคูน้ำริมถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเองจะมาเก็บภาพจากบริเวณฝั่งตรงข้ามกับสถานีวัดเสมียนนารีของรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งตอนนี้บางจุดที่เป็นกระถางต้นไม้ก็กลายเป็นในส่วนที่ทิ้งขยะไปแล้วนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนและข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถโดยสารประจำทาง ซึ่งผมเองก็กำลังจะนั่งไปที่ริมถนนวิภาวดีรังสิต ไปอัปเดตความคืบหน้าการพัฒนาคูน้ำริมถนนเส้นนี้ ยังไงขอนั่งรถโดยสารสักครู่นะครับตอนนี้ผมมาถึงริมถนนวิภาวดีรังสิตแล้วครับ และหน้าจุดนี้ถ้าตรงขึ้นไปก็จะพบกับโรงพยาบาลวิภาวดี ส่วนสีเขียวที่ผมขีดเอาไว้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะมาเดินในวันนี้นะครับ ตั้งแต่ซอยวิภาวดี สี่สิบสอง ถึง สี่สิบหก ก็คือฝั่งตรงข้ามกับสถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีวัดเสมียนนารีครับ ด้านหน้าจุดนี้ที่เห็นเป็นกระถางลายอิฐ จุดนี้จะเป็นในส่วนของกระถางต้นไม้นะครับ ส่วนบริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้จะเป็นในส่วนของทางจักรยาน ส่วนด้านขวามือสุดที่เห็นว่ามีการปูกระเบื้องทางเท้าไปแล้ว จุดนี้จะเป็นในส่วนของทางเดินครับบริเวณด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายรถเมล์ ซึ่งบริเวณนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ ผมเห็นว่ามีวัสดุก่อสร้างอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ส่วนบริเวณกระถางต้นไม้จุดนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีพวกขวดพลาสติก ถุงพลาสติกอยู่ด้านในนี่เยอะมากเลยนะทางด้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีแดง จุดนี้ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นสถานีวัดเสมียนนารี เดี๋ยวผมจะข้ามไปเก็บภาพจากบริเวณมุมมองนั้นให้ทุกท่านได้ชมกันบ้างครับ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ นายมนตรีเดชาสกุลสม รองปลัดกระทรวงคมนาคม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตาม เร่งรัดการดำเนินการโครงการก่อสร้างสายพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าการประชุมครั้งนี้เป็นไปตามการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานโครงการก่อสร้างสายพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตของกรมทางหลวงหรือว่าทลซึ่งเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์แก้ไขปัญหาอุทกภัยและน้ำท่วมขัง ส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิต ทั้งนี้ในปัจจุบันโครงการมีผลงานก่อสร้างระยะที่สองตอนที่หนึ่งร้อยละ หกสิบห้าจุดหกหกสี่ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่สองร้อยละ เจ็ดสิบสา มจุดสี่หกสี่ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือตอนที่เรามาถ่ายในวันนี้นะครับ ตอนที่สาม ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดศูนย์สองสอง คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระยะที่สาม ร้อยละ สี่จุดห้าสองเจ็ด คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามมาอยู่ฝั่งตรงข้ามมานะ จุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่สถานีวัดเสมียนนารีของรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งถ้าเรามองจากจุดนี้ฝั่งที่ผมยืนอยู่จุดนี้ไม่มีการก่อสร้างหรือปรับปรุงอะไรนะครับ จะอยู่แค่บริเวณฝั่งตรงข้ามเท่านั้นครับ รอบๆทางขึ้นลงในจุดนี้ บริเวณคูน้ำที่อยู่ติดกับทางขึ้นลงบริเวณนี้ ก็มีขยะอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ยังไงก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับ สำหรับแนวทางการบูรณาการการปรับปรุงทัศนียภาพโครงการ โดยความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชน และประชาชนริมลำน้ำ กรมทางหลวงได้แต่งตั้งคณะทำงานปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดแนวถนนวิภาวดีรังสิต เพื่อพิจารณาวางแผนและกำหนดรายละเอียดในการพัฒนาโครงการในมิติต่างๆ เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ การวางระบบน้ำเพื่อบำรุงรักษาต้นไม้ การติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในเวลากลางคืน รวมถึงกำหนดพื้นที่นำร่องของโครงการและจัดทำแปลงตัวอย่าง ระหว่างสถานีสูบน้ำคลองบางเขน ถึงสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อฝั่งตะวันออก ซึ่งกรมทางหลวงได้เลือกใช้ต้นทองอุไรและต้นลีกวนยู สำหรับปลูกริมคูน้ำวิภาวดี ตามที่สำนักสิ่งแวดล้อมกทมให้คำแนะนำ ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ด้านหน้าของผมจุดนี้ถ้าตรงไปก็จะพบกับซอยวิภาวดีรังสิตซอย สี่สิบสอง ซึ่งตอนที่ผมเดินมาถ่ายคลิปในฝั่งนี้ บริเวณของกระถางต้นไม้ก็จะมีขยะอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันนะครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับ สำหรับโครงการนี้ ผมเองก็อยากเห็นตอนที่เขานำต้นไม้มาปลูกนะว่าจะสวยงามขนาดไหน สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q Like สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ